บทนำ ทำไม V-Strom 1050 ถึงยังสำคัญสำหรับสายแอดเวนเจอร์ ภาพรวมสั้น Suzuki V-Strom 1050 หรือ DL 1050 เป็นรุ่น Adventure Touring ขนาดใหญ่ของ Suzuki ที่ต่อยอดจากตระกูล V-Strom รุ่นก่อนหน้าด้วยเครื่องยนต์ V-Twin 1037 cc ที่ให้แรงบิดแน่นในรอบกลาง ตำแหน่งท่านั่งเป็นแบบสบายสำหรับการเดินทางไกล และชิ้นส่วน เทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานบนทางเรียบและทางฝุ่นแบบไม่หนักนัก รุ่นปี 2026 ได้รับการปรับปรุงชุดสีรายละเอียดการ setup และมีรุ่นย่อยเดอที่เน้นความพร้อมแบบออฟโรดมากขึ้น จึงยังเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในกลุ่มแอดเวนเจอร์ขนาดกลางใหญ่ ภาพรวมสเปคสำคัญ สรุปสเปคที่ผู้ชม ผู้อ่านอยากรู้ เครื่องยนต์ 1037 cc 90 องศา V-Twin DOHC ระบายความร้อนด้วยน้ำ ให้แรงบิดดีในรอบกลางและเสียงคลาสสิกของ V-Twin กำลังสูงสุด แรงบิด ค่าประมาณจากแหล่งรีวิว สเปค เครื่องหมายตัวหนอน 100 แรงม้าที่เครื่องหมายตัวหนอน 8,000 รอบ นาทีและแรงบิดประมาณ 103 นิวตันเมตรที่เครื่องหมายตัวหนอน 4,000 รอบ นาที ตัวเลขขึ้นกับมาตรฐานภูมิภาค ระบบส่งกำลัง เกียร์ 6 สปีด คอลัด เปียก โซ่ส่งกำลัง เฟรม twin spar แบบอลูมิเนียมแข็งแรงออกแบบให้ balance ระหว่างเสถียรภาพบนทางไฮเวย์และความคล่องตัวตอนเข้าโค้ง ช่วงล้อ ยาง รุ่นมาตรฐานใช้ล้ออัลลอย 19 หน้า 17 หลัง บางตลาด รุ่นเดอจะเป็นล้อซี่ลวด 21 หน้า 17 หลังเพื่อความสามารถออฟโรดที่ดีขึ้น น้ำหนัก ประมาณ แห้ง เปียกแตกต่างกันตามออปชัน แต่ถูกออกแบบให้อยู่ในเกณฑ์ที่สมเหตุสมผลสำหรับ Adventure 1000 cc Fairing อุปกรณ์ หน้าจอ TFT 45 ระบบ Ride by Wire Cruise Control Bidirectional Quick Shifter พอร์ต USB ระบบ ABS แบบตรวจจับมุมเอียง Lean Sensitive ABS และระบบ Traction Control แบบหลายระดับ หมายเหตุ ตัวเลขแรงม้า แรงบิดอาจแตกต่างกันเล็กน้อยตามการปรับจูนสำหรับแต่ละภูมิภาคและมาตรฐานไอเสีย ความต่างระหว่างรุ่นมาตรฐานกับรุ่นเดอ Dual Explorer Off-Road Oriented V-Strom 1050 มาตรฐาน เน้นการทัวริงบนทางเรียบและทางหลวง ให้ความสบายเบาะ2ตอนสำหรับผู้ขี่และผู้ซ้อน ระบบช่วงล่างถูกเซตให้เหมาะกับการเดินทางระยะไกลและการบรรทุกสัมภาระ V-Strom 1050DE ถูกออกแบบให้พร้อมสำหรับเส้นทางแบบลุยมากขึ้น ช่วงล้อหน้า 21 ความสูงช่วงล่างมากขึ้น สวิงอาร์มยาวขึ้นเพื่อความเสถียรในพื้นที่วิบาก และ rack shield ป้องกันใต้เครื่องที่พร้อมสำหรับการลุยจริงจังกว่า เหมาะสำหรับคนที่ต้องการข้ามลุย Rally Adventure แบบไม่สุดสายวิบากหนัก แต่เน้นการผสมผสานทางฝุ่นและทางเรียบ ข้อดีเด่นของ V-Strom 1050 รุ่นปีล่าสุด 1. เครื่องยนต์ V-Twin ที่มีเอกลักษณ์ ให้แรงบิดดีในรอบกลางเหมาะกับการลากสัมภาระและขับในทางชัน ขึ้นลงเขา 2. ระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย TFT Cruise Control Quick Shifter และ ABS แบบตรวจจับมุมเอียงช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความสะดวกในทริปสุดไกล 3. ความยืดหยุ่นของแพลตฟอร์ม สามารถติดตั้งกระเป๋าท่อไอเสียทดแทน rack และอุปกรณ์ทัวริงได้ง่ายทำให้ปรับแต่งได้ตามสไตล์การเดินทาง 4. ตัวเลือกเดินสำหรับคนชอบทางฝุ่น ทำให้ซูซูกิมีตัวเลือกสำหรับผู้ขี่ที่ต้องการทั้งทางเรียบและทางฝุ่น ข้อด้อย ข้อควรระวัง น้ำหนัก แม้ซูซูกิพยายามควบคุมน้ำหนักแต่การเป็นแอดเวนเจอร์ขนาด 1,000 ซีซีย่อมหนักกว่าแอดเวนเจอร์ขนาดกลาง ทำให้การขี่ช้าหรือการ balance ตอนจอดในทางวิบากอาจท้าทายผู้ขี่มือใหม่ ราคาและการเข้าถึงอะไหล่ในบางประเทศ รุ่นนำเข้าอาจมีราคาและค่าบำรุงรักษาสูงกว่าโมเดลที่ผลิตในภูมิภาคเดียวกับตลาดนั้นๆ ดังนั้นก่อนตัดสินใจซื้อในไทยควรตรวจสอบศูนย์บริการและการรับประกัน การใช้งานจริง การขี่ในเมือง ทางไฮเวย์ ทางฝุ่น ในเมือง ตำแหน่งท่านั่งสูงและวงเลี้ยวที่ต้องระวังเมื่อใช้ในซอยแคบ แต่ทัศนวิสัยดีเหมาะสำหรับการขับขี่ระยะกลางถึงยาว ทางไฮเวย์ เป็นจุดแข็ง การนั่งสบายลมจากชิลที่ปรับได้และ Cruise Control ช่วยให้การทัวร์ไกลเป็นเรื่องสบาย ทางฝุ่น วิบากเบา รุ่นเดอให้ความมั่นใจมากกว่าแต่หากต้องข้ามเส้นทางวิบากหนัก รุ่นนี้ยังไม่ใช่ตัวเลือกสุดท้ายสำหรับนักขี่วิบากระดับโปร แต่สำหรับ track ผสมทางหินทางลูกรังรุ่นเดอทำได้ดี อุปกรณ์เสริมที่ควรพิจารณาสำหรับการทัวร์จริงจัง rack และกล่องเสริม top case แผง cross กันล้ม Engine Guard Crash Bar และ skid plate สำหรับการลุย ชิลที่สูงขึ้นหรือปรับได้ตามท่านั่ง ยางที่เหมาะกับเส้นทาง Dual Sport หรือ Touring Tire เบาะสบายเพิ่ม Long Ride Seat และ GPS โทรศัพท์เมาส์ การติดตั้งอุปกรณ์เหล่านี้จะเปลี่ยนลักษณะการขี่และน้ำหนัก ควรวางแผนก่อนออกทริปใหญ่ สถานการณ์เปิดตัวและราคา ไทย ภูมิภาค ข้อมูลจากดีลเลอร์ออนไลน์และหน้าแหล่งข้อมูลรถในไทยชี้ว่า ราคาประเมินในไทยสำหรับ V-Strom 1050 รุ่นปี 2026 อยู่ในระดับประมาณ 462,000 บาท สำหรับรุ่นมาตรฐาน และสำหรับรุ่น 1050DE อยู่ที่ประมาณ 491,700 บาท ราคาอาจขึ้นกับภาษีนำเข้าออปชั่นและค่าขนส่ง ควรยืนยันราคาจริงกับตัวแทนจำหน่ายซูซูกิในไทยก่อนตัดสินใจ ในตลาดโลก เช่นสหรัฐอเมริกาออสเตรเลียแคนาดา ซูซูกิประกาศสเปคและราคาพื้นฐานสำหรับแต่ละตลาดแตกต่างกัน รุ่นปี 2026 มีการปรับสีและรายละเอียดเล็กน้อย แต่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเครื่องยนต์หลักอย่างมาก สรุปสั้นๆสำหรับผู้ที่กำลังตัดสินใจซื้อ ถ้าคุณต้องการมอเตอร์ไซค์ทัวร์ที่มีพลังเพียงพอสำหรับการเดินทางไกล สัมภาระได้และพร้อมสำหรับการผสมผสานทางฝุ่นเบากลาง V-Strom 1050 หรือ 1050DE ถ้าคุณเน้นความสามารถออฟโรด เป็นตัวเลือกที่สมเหตุสมผล ตรวจสอบการบริการหลังการขายศูนย์บริการในไทยและราคา แพ็กเกจส่งมอบก่อนตัดสินใจ เพราะราคานำเข้าและอุปกรณ์เสริมจะมีผลต่อค่าใช้จ่ายรวม แหล่งอ้างอิงหลักที่ใช้รวบรวมบทความฉบับนี้ 1. หน้าอย่างเป็นทางการ Suzuki V-Strom 1050 V-Strom 1050 DE ข้อมูลสเปคและฟีเจอร์รุ่น 2026 2. Global Suzuki ข่าวประกาศรุ่น V-Strom รุ่น DE ประวัติการอัปเดตและข้อมูลเชิงเทคนิค 3. Suzuki ประเทศต่างๆ สเปคและรายการอุปกรณ์เช่น Suzuki แคนาดา Suzuki ออสเตรเลีย 4. ข่าวรีวิว สื่อมอเตอร์ไซค์ Total Motorcycle Rider Magazine Auto Evolution บทวิจารณ์และสรุปการเปลี่ยนแปลงสำหรับปี 2026 5. ดีลเลอร์ ราคาในไทย รวบรวมจากเว็บไซต์ประกาศรถในไทย ประเมินราคาในไทย